เคโนสวัสดีค่ะ บ้านใหม่ชั้นเดียวนะคะ พื้นที่ขนาด 75 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,690,000 บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะ มีของแถมด้วยค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลประตูป่า อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะ เป็นบ้านหลังใหญ่พื้นที่เยอะนะคะ และไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยค่ะ มีแค่2หลังสุดท้ายแล้วนะคะ มีให้เลือกแค่2หลังแล้วนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจรีบตัดสินใจเข้าชมเลยนะคะ เผื่อถูกใจค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน 75 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร พร้อมโรงจอดรถจอดได้ 2-3 คันค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,690,000 บาท ถึง 1,790,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมโอนค่ะ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ มีพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับครอบครัวให้ได้ใช้สอยกันนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบาย อยู่ใกล้ตัวเมืองลำพูนแค่ 7 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ นอกจากนั้นยังไม่จบนะคะ มีของแถมให้ด้วยค่ะ แถมเครื่องปรับอากาศ 1 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ถังเก็บน้ำด้วยนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมและนัดเข้าชมพื้นที่ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรและ ID Line ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปค่ะ JK โนเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ